เไหครับช่วงนี้ฟังสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสนะครับไหนบางคนจะต้องปรับตัวให้เข้ากับการ work from home นะครับไหนจะต้องป้องกันตัวเองไม่ให้ติดเชื้อนะครับจะบอกว่าความเครียดสะสมเหล่านี้นะครับอาจจะทําให้ร่างกายของเราแปรปรวนได้นะครับลึกลงไปจนถึงระดับเซลล์เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าจะทำให้เซลล์สร้างสารพิษอนุมอิสระมากขึ้น มุณจะรู้สึกว่าสมองเบลอสมองล้านะครับบางคนนอนไม่หลับหลับไม่สนิทนะครับหรือบางคนรู้สึกปวดเมื่อยตึงกล้ามเนื้อนะครับทั้งที่จริงๆไม่ได้ออกกาลังกายอะไรเลยที่แย่ไปก่อนนั้นครับเมื่อคุณเครียดมากขึ้นภูมิต้านทานของเราจะแย่ลงซึ่งไม่ดีเลยในสถานการณ์แบบนี้นะครับฟังแล้วเครียดไหมครับ อย่าเครียดนะครับผมถือว่าเป็นโอกาสในการฝึกปฏิบัติจัดการความเครียดของเราในตอนนี้นะครับด้านจิตใจเลยนะครับหาเพลงสบายสฟังนะครับส่วนม์นั่งสมาธินะครับหรือหางานอดิเรกทำนะครับด้านร่างกายเนี่ยอยากแนะนําให้ออกกำลังกายนะครับใครที่ต้องเ o ิร์ r ฟ m ร o มโนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ตลอดตั้งแต่เช้ายันเย็นนะครับฟิกเวลาตัวเองออกกำลังกายบ้างนะครับเปิด YouTube เล่นโยคะก็ได้นะครับ แล้วที่สําคัญครับในระดับเซลล์ที่มีการสร้างส,รา,งสารพิษอนุมูลอิสระมากยิ่งขึ้นเนี่ยควรจะต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะนะครับซึ่งก็มีหลากหลายพวกผักผลไม้นะครับแล้วก็มีงานวิจัยหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่มีอาการเครียดและสมองล้านะครับมีานในในใวิจัยพบว่า SO d ดีนะครับที่สกัดจากผลเมลอนนะครับ ถารับประทานเป็นประจำสม่ําเสมอทุกวันเนี่ยสามารถที่จะช่วยลดความเครียดในร่างกายได้นะครับทำให้อาสาสมัครที่รับประทานเนี่ยรู้สึกว่าสมองผ่อนคลายความเครียดนะครับมีสมาธิในการทํางานมากขึ้นนะครับมีการพัฒนาเรื่องของความจําศักยภาพในการจําดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสําคัญเลยครับจัดก,การความเครียดให้ครบทุกระบบนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับเพื่อภูมิั้นทานของเราแข็งแรงนะครับแล้วเราจะผ่านช่วงนี้ไปด้วยกันครับ